快跟我展翅飞翔，我在高声唱，唱到云飞
ตอนนี้มาพักก่อนที่จะขึ้นไป สะพานแก้วนะครับผม ตอนนี้มาพักเปลี่ยนรถก่อน มาพักเข้าห้องน้ำนะครับผม ก็ลูกทัวร์เราก็อยู่ด้านหน้านี่เอง อีกสักอีกสักพักหนึ่งก็จะไปลิฟต์ขึ้นลิฟต์แก้ว หรือว่าลิฟต์ เนี่ยยาย อาจารย์อ้อมมาพอดีเลย ตอนนี้เข้าห้องน้ำก่อนแล้วก่อนที่จะขึ้นลิฟต์แก้ว นี่วันนี้ห้าชั้นกี่ชั้นอาจารย์ ห้าชั้นวันนี้เหรอขึ้นไม่ได้กี่ชั้นแล้ว อ๋อห้าชั้นนี่ฟังลำโพงก่อนก็ลำโพงมาซ่อนไว้ที่ตอไม้ เอาลำโพงมาซ่อนไว้ที่ตอไม้ ตอนนี้ตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว
对
ไป
对
ไปไหนต่อ
对对อ่าโอเคนะคะ อ่าเชิญเข้ามาข้างในนี่เลยค่ะ เดี๋ยวพาขึ้นไปข้างบนมีจุดที่ถ่ายรูปนะคะเอ่อมีลานที่เป็นกว้างๆนะคะ สามารถถ่ายมองเห็นด้านหน้าภูเขาพวกนี้เลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะที่เรามองเห็นข้างหน้าภูเขาพวกนี้นะคะ ก็เรียกว่า
โอ้โห
หินทรายริเวอร์นะคะ
ไม่ได้ไม่ได้แหงนขึ้นไปดู
จุดนี้จริงๆก็เป็นจุดที่เขาถ่ายหนังนะคะ
โอ้เหรอ
อ่าแค่แบบว่าเขาใช้เครื่องนะคะมาปิดวิวนะคะ
ฮัลโหล เพิ่งสังเกตเห็น
แล้วเอาไปตกแต่งทีหลังนะคะ
โอ้
กราฟิกนะคะอ่า
ไม่ได้มองว่าเป็นภูเขาที่เราต้องการดูแล้วโอ
นะคะมาโลบภูเขาพวกนี้ค่ะแล้วส่วนของนะคะ
้ อืม
ตรงนี้ยังไม่ได้เป็นจุดที่สูงที่สุดนะคะเดี๋ยวเราจะใช้ลิฟต์แก้วนะคะ ไปถึงจุดที่สูงที่สุดเลยค่ะ ขึ้นไปถึงข้างบนก่อนที่ตรงลานอ่าตรงถ่ายรูปก่อน จากที่ในตรงลานนะคะ ถ่ายรูปนะคะ ขึ้นลิฟต์แก้วไปหลงเทียนทีนะคะ ขึ้นข้างบนอีกนะคะ ลิฟต์แก้วตัวที่เราจะไปขึ้นนี้นะคะ ความสูง สามร้อยยี่สิบหก เมตร การใช้เวลาไม่ถึง สอง นาทีเอง สามารถส่งเราขึ้นไปถึงที่บนสุดได้ค่ะ แล้วตู้กับตู้ลิฟต์แก้วตู้หนึ่งนะคะ พี่เข้ามาฟังนะคะเดี๋ยวพี่นะคะไม่รู้เรื่องนะคะอ่า
จับพี่เบิ้ง
แล้วส่วนของที่ว่าลิฟต์แก้วตู้หนึ่งนะคะ
จับจับ
เข้าไปได้ สามสิบกว่าคนนะคะครั้งหนึ่งนะคะด้านหนึ่งเป็นแบบหน้าจอนะคะ
อย่าเธออย่าไปวุ่นอะไรเขามาก
เพราะว่าอยู่อยู่ที่ในอย่างเหมือนอ่ะหนึ่งถึงร้อยหกสิบเมตรนี้นะคะ ตอนเวลาที่เราวิ่งอ่ะขึ้นไปหนึ่งถึงร้อยหกสิบเมตร ยังอยู่ที่ในภูเขาอยู่ที่ในใต้ภูเขาค่ะร้อยหกสิบเมตรขึ้นไปนะคะพวกพี่ก็จะมองเห็นด้านนอกภูเขาภูเขาเลยนะคะ เพราะว่าด้านหนึ่งเป็นหน้าจอนะคะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะนับจ จำนวนคนเข้านะคะ ถ้าเข้าไปแล้วเนี่ยคนเราก็หันหน้ามองฝั่งของที่ในหน้ากระจกค่ะ แล้วส่วนของเนี่ยตรงนี้ก็เอ่อคนจีนก็ตั้งชื่อให้ด้วยนะคะสวนตรงนี้นะคะ เรียกว่าเอ่อเจียงจุนเล่ด้วยสวนจนพลค่ะ อ่าจนพลนะคะดูยังไงออกเป็นจนพลนะคะแท่งภูเขานี้นะคะเหมือนกับว่าทหารจนพ้ลต่อคิวอยู่อะเรียงแถวอยู่ข้างหน้านี้เนี่ย
เพิ่งรู้ว่าภูเขาสูงเนาะ โอ ที่มาตั้งอะไรหนังอวตาร
เรียกว่าสวนจนพลอ่านะคะเจียงจุนเล่ตุ้ยค่ะ ตอนนี้พาไปขึ้นนะคะลิฟต์เล็กก่อนเลยค่ะ สามสิบสอง เมตร ขึ้นไปถึงที่ตรงลานถ่ายรูปค่ะ
คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ
นะคะเดี๋ยวเราค่อยพาขึ้นไปที่